มาปิดท้ายกับของอร่อยๆ กับบรรยากาศหน้าฝนแบบนี้กันนะคะ กับนี่เลยค่ะ โพดมันเผาบนเตาถ่านนะคะ สูตรเด็ดมาเลราดซอสเนยค่ะ เจ้าของร้านแรกนะคะ ในจังหวัดยะลาค่ะ รายได้เกือบ10,000 บาทต่อวัน คนซื้อรับบัตรคิวกันมากเลยทีเดียวนะคะ ร้านที่เห็นอยู่นี้ค่ะ เป็นร้านขายข้าวโพดเผาย่างบนเตาถ่านร้อนๆรสราดด้วยซอสนะคะ อาชีพธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สร้างรายได้อย่างงามค่ะ ให้กับครอบครัวชาวมุสลิมที่จังหวัดยะลา ร้านขายโพดมันเผานะคะ ก็จะเปิดขายทุกวันช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ จะเห็นคนขายกำลังเผาข้าวโพดพลิกไปมาด้วยความชำนาญนะคะ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ข้าวโพดไหม้เมื่อข้าวโพดสีเหลืองอร่ามค่ะ สุกได้กลิ่นหอมกรุ่น พร้อมกับตักใส่ถ้วยนะคะ ราดด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษของทางร้าน รสชาติค่ะ หวานมันหอมกรอบอร่อยนะคะ กลมกล่อมกันเลยทีเดียว ซึ่งชาวบ้านค่ะในพื้นที่ของจังหวัดยะลา และก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมารับบัตรคิว รอซื้อกันอย่างไม่ขาดสาย ราคาขายค่ะอยู่ถ้าขายถ้วยนะคะ ก็อยู่ที่ 25 บาท แต่ถ้าเราจะซื้อข้าวโพดอย่างเดียวค่ะ ที่ย่างเรียบร้อยนะคะ ก็จะขายอยู่ที่ฝักละ 23 บาทค่ะ นอกจากนี้ค่ะข้าวโพดเผาแล้วนะคะ ก็ยังมีกล้วยทับมันเผาราดซอสอีกด้วยนะคะ แต่ที่นิยมซื้อก็จะเป็นข้าวโพดเผามากกว่า ซึ่งถ้าได้กินข้าวโพดเผาร้อนๆราดซอสเนยฉ่ำๆบอกเลยว่าอร่อยฟินมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านนายอันอามีนแวบือราเฮงนะคะ เจ้าของร้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนขายที่หน้าบ้านต่อมาค่ะ ได้ย้ายมาขายที่หน้าแผงทุเรียนของพ่อตาพี่ชาย หมดช่วงทุเรียนนะคะ ก็เลยมาขายที่นี่แทนค่ะ พอมาขายตรงนี้ปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก วันแรกนะคะ ขายแค่ 40 ฝัก แล้วก็เพิ่มเรื่อยๆ จนปัจจุบันนี้เพิ่มเป็น 700 ถึง 800 ฝักต่อวัน ขายหมดทุกวันเลยค่ะ รายได้แต่ละวันก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 1,000 บาท ถึง 10,000 บาทนะคะ
ค่ะ
8,000 ถึง 10,000 บาทก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของข้าวโพดที่ใช้ค่ะ ก็จะเป็นข้าวโพดพันเนื้อจากที่พี่สาวของภรรยาเขาปลูกข้าวโพดเยอะนะคะ ซึ่งตอนนั้นข้าวโพดก็ล้นตลาด ก็เลยเกิดไอเดียว่าแถวมาเลเซียค่ะทำข้าวโพดขายแบบนี้เยอะ เราก็เลยเอามาปรับสูตรเนยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านของเราทำให้ลูกค้าติดใจแล้วก็มาซื้อเรื่อยๆค่ะ ทางร้านนะคะก็จะเน้นโพสต์ขายทางโซเชียลมีเดียด้วย ก็เป็นการสร้างการรับรู้ให้กับลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ การโพสต์นะคะก็ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ดีเพราะมีลูกค้ามาซื้อเยอะค่ะ
เรียกได้ว่าพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากที่ทุเรียนเนี่ยล้นตลาดจากที่ข้าวโพดล้นตลาดกลับกลายมาเป็นสินค้าที่น่าบริโภคค่ะ
ค่ะ
โดยทางลูกค้าที่มาจากจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็บอกว่าทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีค่ะ เห็นจาก Facebook นะคะ ก็เลยแวะมาลองซื้อกิน ซึ่งก็ติดใจในรสชาติค่ะ ทุกครั้งที่แวะเวียนมาในพื้นที่ของจังหวัดยะลา ก็มาซื้อแล้วก็มาอุดหนุนเป็นประจำ ซื้อซ้ำ 3-4 ครั้งแล้วค่ะ โดยข้าวโพดที่นี่อร่อยมาก หอมหวานทุกครั้งที่มาก็จะมาแวะซื้อทุกครั้ง นอกจากนี้ค่ะคุณสุภานีก็ยังบอกต่อให้กับเพื่อนๆแวะมาซื้ออีกด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะลองลิ้มชิมรสนะคะ ก็สามารถที่จะแวะไปอุดหนุนได้กันที่สี่แยกมาลายูบางกอก เส้นทางไปอำเภอเบตงนะคะ ร้านจะเปิดขายในช่วงเช้าเวลา 7:30 น.ถึง 10 นาฬิกาค่ะ และช่วงบ่ายเวลา 15 นาฬิกายาวจนไปถึง 2 ทุ่มเลยค่ะ ทุกๆวัน หรือสามารถที่จะโทรสอบถามรายละเอียดได้ก่อนนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0638634553 หรือว่าทาง Facebook ค่ะ พิมพ์ search หาได้เลยนะคะว่าโพดมันเผาค่ะ